พระธาตุหลวงเวียงจันร์ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าพระธาตุหลวงได้ถูกสร้างขึ้นในระยะพันปีได้ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองเวียงจันตั้งแต่สมัยเท้าบุริจันทร์เป็นเจ้าเมืองตั้งแต่พวกมอนที่มาจากประเทศอินเดียและประเทศพามา่า นำเอาศาสนาพุทธเข้ามาเผยแพร่ยืย่นในเวียงจันทร์เก้าไว้ว่าพระธาตุเก้านั้นสร้างด้วยหินมีหูบลักษณะคล้ายคือโอควำจนมหอดคศสองนพระเจ้าใส่เศษฐาพร้อมสาวเมืองเวียงจัน ได้บูรณะสร้างพระาธาตุหลวงคืนไม่ขวมใสาธาตุเก้า,าธาตุไม้มีความสูง45เมตรความกว้าง69เมตรพระาธาตุหลวงเวียงจันเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญซึ่งมีตำนานการสร้างมาแต่ยุคสมัยโบาราณ ในปัจจุบันนี้พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ได้เป็นที่ฮู้จักของหลายๆคนบพว่าจะเป็นในและต่างประเทศนิยมกันมากไหว้บ,บ,บุชาพระธาตุหลวงเวียงจันรทร์ธาตุหลวงเวียงจันทร์ตั้งอยู่เมืองไซเสถากำแพงแคนครหลวงเวียงจันทร์ thank <laughs> you